สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำ ผัดถั่วพริกแกงหมูนะคะ ส่วนผสมก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อหมูหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงสดนะคะ ไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็จะมีส่วนของพริกแกงนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้ส่วนเครื่องปรุงเดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันได้เลยนะคะ ต้องใส่เยอะนะคะน้ำมัน จากนั้นก็นำพริกแกงลงไปผัดได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เนื้อหมูได้เลยนะคะ ผัดให้เนื้อหมูสุกเลยนะคะ เราก็ใส่ น้ำเติมไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้หมูสุก แล้วก็ผัดให้สุกเลยค่ะ ค่ะ พอหมูสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เอาเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ผัดอีก ให้เดือดนิดนึงนะคะ สุกแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวได้เลยนะคะ แล้วก็คนนิดนึง ปล่อยให้ถั่วสุกนิดนึงนะคะ อันนี้ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ จากนั้นก็โรยพริกที่เราหั่นไว้นะคะ เติมสีสันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหน้าตา โอ้ น่าทานมากๆ เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ